สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ในวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ใน Random ที่ว่า ใครที่กำลังตั้งเป้าจะมุ่งหน้าและเข้ามาจีบคุณแบบจริงจังชัดเจน มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นใคร บุคลิกลักษณะของคนคนนี้เป็นเช่นไร ใครกันคะที่ตั้งเป้าจะมาจีบคุณแบบจริงจัง จีบแบบจริงจังแล้วก็จีบแบบชัดเจน ขอดูไพ่ของคุณก่อนค่ะมา อยากดูไพ่ของคุณก่อนสิบใบนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนสิบใบค่ะมา คุณเป็นชาวราศีกันได้นะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนเก็บตัวนะ รักสันโดษ สมถะ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ว้าว เป็นชาวธาตุดิน คุณจะมีโชคนะเนี่ย ชีวิตคุณเนี่ยมันจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน คุณทำธุรกิจสายจิวเวลรี่ได้นะคะ โอ้โห คุณเป็นคนเก่งมากเลยนะ เป็น feel นักสู้ บางท่านก็กำลังศึกษาอยู่ ต่อปโทอยู่หรือเปล่าคะ กำลังมุ่งมั่นกับการเรียนการศึกษาที่คุณตั้งใจไว้นะ Six of Cups เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนมีความอ่อนโยนนะ เป็นคนรักเด็ก พลังงานนะคะ ชีวิตคุณเจอเรื่องหนักๆมาเยอะนะ บางท่านก็ถึงขั้นแบบ ใช้คำนี้จะแรงไปไหมคะ ล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย คือเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะอะ อืม Two of Pentacles Five of Swords คุณค่อนข้างเป็นคนมั่นใจในในตัวเองมากเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใคร พลังงาน The Sun ขึ้นที่คุณเป็นคนวันอาทิตย์ สายอาชีพคุณทำได้หมดเลยนะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองสูง โอ้ไพ่คุณขึ้นเลขห้าสองธาตุ เอ๊ยยังไง Five of Pentacles ชีวิตคุณไม่มีตรงกลางใช่ไหมคะ ชีวิตคุณน่าจะขึ้นสุดลงสุด ในทุกเรื่องนะ Three of Wands แต่ชีวิตคุณจะไปต่อได้ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนนะคะ คุณเป็นคนที่เคยมีทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ชีวิตล้มลุกคลุกคลานอะใช้คำนี้แล้วกัน มีแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ลงอะค่ะ ไม่มีตรงกลางชีวิตคุณ แต่คุณเป็น feel นักสู้นะ ต่อให้ชีวิตเจอปัญหาแค่ไหนคุณก็ไม่กลัว คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความคิด เป็นคนมีความสามารถมาก ศักยภาพในตัวสูงขึ้น The Hermit ขึ้น The Sun เนี่ย ชีวิตคุณ เอ่อ เปรียบเทียบยังไงดี เป็น feel เหมือน คุณผ่านมาหมดอะค่ะ หมายถึงว่าช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตคุณก็มี ช่วงที่แย่ที่สุดของชีวิตคุณก็เจอ เจอมาหมดทุกรูปแบบ ไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าชีวิตคุณเนี่ยเจอมาหลากหลาย บางคนก็ล้มละลาย ทำธุรกิจ แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ คุณเป็นคนอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตนะคะ พลังงานเนี่ย คุณมีไพ่ใบนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไรอะค่ะ ต่อให้ชีวิตคุณจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนก็ตาม ถือว่ามันเป็นวิบากกรรมแล้วกัน มันจะได้ทำให้คุณไม่คิดมาก ซึ่งคุณก็ต้องคิดอย่างนั้น ไม่งั้นคุณก็ดิ่ง คุณก็เครียด พลังงานในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่เรียนรู้จากทุกสิ่งอย่างที่ชีวิตคุณประสบพบเจอ ได้ทั้งบทเรียนที่ดี ได้ทั้งบทเรียนไม่ดี สามารถนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่ชีวิตเจอหลากหลายทุกรูปแบบ คุณเป็นคนเด่นดังนะ คือคนน่ะรู้จักคุณเยอะทั้งในด้านที่ดี แล้วก็ไม่ดี พลังงานแต่ The Sun ขึ้นน่ะ ไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะคะ ก็อาจจะมีบางคน บางเคสบางท่านพูดถึงคุณในทางไม่ดี ซึ่งไพ่คุณก็มีนะ คุณมีห้าดาบเนี่ย คุณเป็นคนค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง มีอีโก้ ไม่ฟังใคร อีโก้คุณขั้นสุดอ่ะ คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ชอบเอาชนะเหมือนกันนะ เอาจริงๆ ถ้าเรื่องอะไรที่คุณคิดว่าคุณจะไม่แพ้นี่คุณคุณทำสุดเลย คุณเอาสุดเลย พลังงานดูแววตาคุณสิ คุณยอมใครที่ไหนอ่ะ คุณไม่ยอม คุณเป็นคนไม่ยอมคน พูดพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นบางเรื่อง ต้องเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณจริงๆ ต้องเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นไม่ควรจะได้รับการให้อภัย หรือคุณ คุณ เอ่อ พิเคราะห์ดูแล้วว่าคนคนเนี้ย คือคุณพิจารณาแล้วอะว่าว่าคนคนเนี้ย ไม่สามารถที่จะปรับปรุงตัวหรือว่าทำตัวเองให้เป็นคนดีได้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็น เป็น เป็นรายบุคคลไปนะ คุณก็ไม่ได้เหมารวมนะ คุณเป็น The Sun แล้วก็ The Hermit อะคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลค่ะ คุณจะผิดถูกว่าไปตามเรื่องตามราว แต่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างเป็นคนมีทิฐิ แล้วก็มีอีโก้เหมือนกัน อันนี้คือไพ่ของคุณนะ ตอนนี้พลังงานในตัวคุณค่อนข้างที่จะดูเป็น เป็น เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจอะแสดงว่ามีคนโฟกัสมาที่คุณเยอะนะ ให้คุณขึ้น The Sun เนี่ย คุณเป็น feel ศิลปินนักร้องนักดนตรีนักแสดงได้นะคะ พลังงาน หรือคุณทำงานประจำอย่างเงี้ย ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณมันก็จะขึ้นขั้นสุดนะ ตามกำลังบุญของคุณเลย แต่ว่าถือว่าดี มองว่าเป็นไพ่ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้แต่คุณได้ในพื้นดวงคุณอะ ใครที่กำลังตั้งเป้าจะมุ่งหน้าและเข้ามาจีบคุณแบบจริงจัง มา ขอดูไพ่ของคนเหล่านั้นด้วยเลยค่ะ มา ดูไพ่คุณแล้วก็ต้องดูไพ่คนที่จะมาจีบคุณด้วยนะคะ ขอสิบใบค่ะมา เป็นคนช่างเลือก เป็นชาวธาตุน้ำ คุณดูหน้าไพ่สิ คุณมีอีโก้ คนคนนี้ช่างเลือก โอ้โห พวกคุณนี่กินกันไม่ลงจริงนะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณแบบจริงจังเนี่ย เป็นคน เอาใจยาก โอ้โห พลังงาน Five of Cups อืม เป็นคนที่ไม่สมหวังในเรื่องความรักค่ะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ย ไม่สมหวังเรื่องความรัก แต่จะมาจีบ เอ่อ จะมาจีบคุณ เป็นชาวราศีเมษ บุคลิกน่าจะเป็นคนที่ รับราชการได้นะคะ สายการเมืองการปกครองเด่น แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว อายุอานามน่าจะมากกว่าคุณนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเป็นคนมี เอ่อ มีบารมีอะค่ะ ดูบุคลิกสิ มีบอดี้การ์ดถึงสองคนเนี่ย คนคนนี้น่าจะโปรไฟล์ดีนะ Six of Pentacles เป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญ เป็น feel ผู้ให้เหมือนกันนะ เอาจริงๆ เป็นชาวราศีธนู คุณกับคนคนนี้น่าจะเคยเจอกันแล้วในชีวิต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เป็นชาวธาตุลม เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็เป็นนักธุรกิจที่ชาญฉลาด ไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆนะ คุณเจอตัวท็อปนะคะ เป็นคนวันพุธ The Magician โอ้โห ฉลาดมาก The Magician ประกบเจ็ดดาบ คนคนนี้อาจจะมีสายธุรกิจที่ไปในด้านของธุรกิจที่ไม่อาจจะเปิดเผยได้ ธุรกิจเทาๆได้นะคะ แต่คนคนนี้ไม่ออกตัวนะ เป็น feel นายทุน King of Swords โอ้โห คุณเจอแบบ คนที่จะมาจีบคุณจริงจังเนี่ย เป็นชาวราศีกรกฎ เป็นต่างชาติได้นะคะ คุณดีลกับต่างชาติหรือเปล่าเอ่ย ถ้าคุณเคยดีลกับต่างชาติอะ พลังงานเป็นสามารถเป็นคนเก่าของคุณได้อะ อยู่ห่างไกลจากคุณ โอ้โห ชัดเลย เป็นคนเก่าที่เดินไปจากชีวิตคุณแล้ว หรือเป็นคนคุย เป็นคนคุยใหม่นี่แหละค่ะ แต่ว่าห่างหายไปจากคุณมาสักระยะหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานได้หมดนะคะ คนเก่าคนใหม่ ไม่ฟิกนะ เพราะว่าชีวิตจริงไม่รู้คุณคุยกับใครบ้างถูกไหม เราต้องดูแรนดอมแล้วก็ เอามา พิเคราะห์ดูกับความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละท่านที่เข้ามาฟังด้วย เพราะว่าบางท่านก็มีคนคุยเยอะค่ะ บางท่านก็คุย หลายคน อันนี้ก็ต้องยอมรับนะ ฉะนั้นคุณก็ต้องดูว่าพลังงานไพ่ที่มันขึ้นเนี่ย มันไปตรงกับคนไหนของคุณ หรือไม่ตรงเลย คุณก็ฟังเป็นแนวทางได้ พลังงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ หมอจะย้ำทุก คลิปนะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดูเป็น guideline จะดีกว่านะคะ ให้คุณรับไปแต่พลังงานที่ดีๆเท่านั้น คนคนนี้จะมาจริงจังกับคุณ เป็นคนเจ้าเล่ห์มากเลยนะคะ ขออนุญาตนะ ไพ่ The Magician ประกบเจ็ดดาบเนี่ย คุณต้องทำใจเลยนะ คนคนนี้ค่อนข้างฉลาด ในเรื่องการวางแผน ทุกเรื่องค่ะ จับไม่ได้ไล่ไม่เอ่อไล่ไม่ทัน เป็นฟีลของคนที่ สามารถแต่งเรื่องโกหกได้เป็นเล่มเลยนะ ถึงคุณจะจับได้ไล่ทัน คนคนนี้ก็เลือกที่จะนิ่ง ไม่หือไม่อือ ฉลาดล้ำ ด้านธุรกิจไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ฉลาดมากไม่ยอมเสียเปรียบใคร พลังงานแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์โชคโชน หมายถึงว่าในการทำธุรกิจอะด้วยความที่โปรไฟล์ดี บางเคสบางท่านก็รับราชการด้วย รับราชการไม่พอมีธุรกิจส่วนตัวที่มันไปในด้านของ คืออาจจะไม่ถึงขั้นงานเทานะ แต่ก็เป็น feel ของคนที่ไม่ไม่เปิดตัว เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่าง เป็น feel นายทุนเงินกู้อะ เงินกู้แต่ตัวเองไม่ออกหน้า มีลูกน้องเอาไปปล่อยอีกทีอย่างเงี้ย ไม่งงนะคะ มันก็จะไม่ถึงขั้น ดำ แต่ก็ออกเทา แต่คนคนนี้จะไม่ออกหน้า แต่นายทุนจริงๆคือคนคนนี้ พลังงานเป็นคนมี power เป็นคนมีบารมี เป็นคนมีชื่อเสียงใน แวดวงสังคมที่คุณใช้ชีวิตอยู่นั่นแหละ ในจังหวัด ในพื้นที่ที่คุณอยู่แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะ นามสกุลมีชื่อเสียงอะ บาง บาง บางเคสก็เป็นทั้งนักธุรกิจแล้วก็นักการเมือง เพราะว่าไพ่ Emperor ขึ้นเนี่ย หมอมองว่าคนนี้น่าจะเล่นการเมือง สายปกครอง รับราชการสายปกครองได้หมดนะคะ จะตำแหน่งระดับไหนได้หมดนะ อยู่ที่ โปรไฟล์ของคนคนนี้เลย แต่เป็นคนจิตใจดี ทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง Export Import ก็ได้นะ น่าจะมีธุรกิจหลายหลายสาขา มีเต็นท์รถอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขึ้น Chariot เนี่ย มีธุรกิจที่เกี่ยวกับยานยนต์ ค่อนข้างเป็นคนที่สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ แล้วโปรไฟล์อย่างนี้มีแต่คนเข้าหา มีแต่คนอยากจะมาขอความช่วยเหลือ แล้วคนคนนี้ก็ปฏิเสธยากด้วย ยิ่งเป็น feel เอ่อ นักการเมืองนะ ยิ่งไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เพราะว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือก็คือฐานเสียงของคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เป็นไปได้นะคะ ว่าเป็นคนเก่าในอดีตของคุณ แล้วก็คนใหม่ที่คุณกำลังพูดคุยอยู่ณเวลานี้ก็เป็นไปได้ ใครที่กำลังตั้งเป้าจะมุ่งหน้าและเข้ามาจีบคุณแบบจริงจัง คนคนนี้มีความเจ้าเล่ห์นะ ให้คุณสังเกตนะคะ จะเป็นคนที่พูดจาดี มีหลักการ มีการศึกษา แต่งตัวดีหน้าตาดีดีหมดทุกอย่าง แต่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นอ่ะ คุณจะไว้ใจคนที่มีแววตาอย่างนี้หรอ ให้สังเกตคำพูดของคนคนนี้อ่ะ คุณอาจจะฟังนะ แต่คุณก็จะสัมผัสได้ว่ามัน มันไม่ค่อยจริง แต่คุณอาจจะไม่เบรกคนคนนี้นะคะ ถ้าพวกคุณสนิทกันนะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคนคนนี้ไม่ได้จีบคุณแค่คนเดียว พลังงาน เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพศไหน คุณน่าจะเจอตัวท็อป ตัวท็อปในด้านของความพราว ในเรื่องของการชอบบริหารเสน่ห์ ในเรื่องของการชอบ เอ่อ เป็น feel นักล่าแต้มได้นะคะ บางคนก็ชอบจีบ ใครต่อใครหลายๆคนเพื่อทำสกอร์ว่าตัวเองอ่ะมีเสน่ห์ จะจีบติดไม่ติด บางทีก็เหมือนพนันกับเพื่อนในกลุ่มอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีในสังคมหนึ่ง แล้วก็มีใครหลายๆคนโฟกัสมาที่คุณ แล้วสังคมที่คุณอยู่มันก็อาจจะเป็นสังคมจังหวัดอย่างเงี้ย คือ คือมันก็เหมือนกับว่าก็คนก็รู้จักกันค่อนข้างที่จะครอบคลุมอย่างเงี้ย ไม่งงนะคะ แล้ว แล้วคนคนนี้ก็อาจจะพนันกันในกลุ่มเพื่อนเงี้ย เพราะว่าในกลุ่มอาจจะมีถึงสามหรือสี่คนที่ชอบคุณอย่างเงี้ย ลองมาแข่งกันไหมว่าใครจะจีบคุณได้ วางเดิมพันกันนะคะ โดยที่คุณไม่รู้อ่ะ แล้วคนคนนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็เป็นไปได้ คือไม่ ไม่ต้องไปมองว่าคนคนนี้จะมีครอบครัวไม่มีครอบครัวนะ แต่ไอ้การที่คนคนนี้จะมาจีบคุณเนี่ย เหมือนกับว่าคนคนนี้สามารถจัดสรรบริหารเวลา อาจจะเป็นสายเปย์เลยก็ได้นะคะ คือเหมือนกับว่า อยากจะเข้ามาหาคุณอะ จะเปย์คุณเลย บางคนก็มายื่นข้อเสนอให้คุณตรงๆเลย เพราะว่าพลังงานขึ้น Six of Pentacles เนี่ย สายเปย์ค่ะ คนคนนี้เป็นสายเปย์เลย คือถ้าอยากได้อะไรอะ สามารถใช้เงินซื้อได้ แต่ทุกสิ่งอย่างมันไม่ใช่ว่าจะสามารถใช้เงินซื้อได้ทุกเคสไปถูกไหมคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เงินซื้อไม่ได้ เพราะไพ่คุณขึ้นหนึ่งเหรียญอะ คุณก็ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง คุณเลี้ยงตัวเองได้ ดีไม่ดีคุณฐานะดีกว่าคนคนนี้ เอาตรงๆ หรือไม่งั้นพวกคุณก็ฐานะพอกัน แต่ก็ไม่แน่นะคะ บางคนก็ไม่ได้มองว่าเป็นความรัก แต่บางคนก็มองว่าเป็นเกม แต่แรนดอมเนี่ย คนคนนี้จะจริงจังกับคุณ แรกๆคนคนนี้ก็อาจจะคิดเล่นๆกับคุณนะ แต่พอเวลามันผ่านไป คือมันมีสตอรี่อะค่ะ พวกคุณมี มีเรื่องราวในชีวิตของกันและกันอะ จากเล่นๆก็อาจจะอยากจริงจัง คุณกับคนคนนี้อาจจะเคยคบกันมาระยะหนึ่งแล้วหายไปจากชีวิตกันก็ได้นะ แล้วคนคนนี้ก็จะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกก็เป็นไปได้ค่ะ คล้ายๆซีรีส์เกาหลีอะ ส่วนใหญ่นะคะ คนที่มีเรื่องราวกันแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเคสของพลังงานเกือบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันจะเป็นเคสของคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของกันและกันละ ไม่ว่าจะคบกันยาวนานแค่ไหน ไม่ว่าจะมีสถานะกันมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ส่วนใหญ่ มัน มันจะส่วนน้อยมากที่จะเป็นพลัง คือจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆ เพราะคนใหม่ๆ มันยังไม่มีเรื่องของเวลา มันยังรู้จักกันน้อยอะค่ะ บางคนรู้จักกันแค่หกเดือนเงี้ย แต่บางเคสบางท่านรู้จักกันมาสิบกว่าปีอย่างเงี้ย มันมีสตอรี่แล้วไง มันมีเรื่องราว มันมีเวลา มันได้เห็นนิสัย มันได้เรียนรู้กันแล้ว ทั้งด้านดีไม่ดี มันได้รู้จักตัวตนของกันและกันแล้วอะ ส่วนใหญ่อะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ในความทรงจำ ทั้งคุณแล้วก็อีกคนหนึ่ง พลังงาน เป็นไปได้ว่าคนคนนี้นะคะ ในอดีต เล่นๆกับคุณ เล่นกับคุณแน่นอนไพ่ขึ้นแปดถ้วยเนี่ย แล้วก็เลือกที่จะจากคุณไปแบบไม่มีเหตุผลด้วย เอาจริงๆ อยู่ดีๆก็หายไปจากชีวิตคุณเลย บางคนก็ดีหน่อยอาจจะส่งสติกเกอร์มา โชคดีลาก่อนแค่นั้น แล้วก็หายต่อมไปเลย แล้วอยู่ดีๆก็วนเข้ามาในชีวิตคุณอีก ทั้งๆที่คุณบล็อก เบอร์บล็อกไลน์บล็อก ไอ จี บล็อกเฟซบล็อกทุกอย่างในโซเชียลที่มันจะบล็อกกันได้ แต่คนคนนี้ไม่เคยหายไปจากความทรงจำ ทั้งคุณและเขา ไม่งั้นไม่ได้วนมาหากันหรอกค่ะ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณแน่นอน ไกล feel แบบคนละจังหวัด ไกล feel แบบคนละประเทศได้หมดนะคะ แต่ทางไกล พลังงานคนคนนี้น่าจะชอบไปทะเลหรือคุณชอบไปทะเลได้นะ เป็นนักเดินทาง เป็นคนที่ชีวิตก็เจอมาเยอะค่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จนี่ก็เฉียดตายมาหลายรอบเหมือนกัน แต่ค่อนข้างเป็นคนมีบารมีนะ คนคนนี้ดวงใหญ่นะคะ เอาจริงๆ ขึ้น Emperor ในดวงใหญ่ มีบอดี้การ์ดอะ ไปไหนมาไหนต้องมีลูกน้องติดสอยห้อยตามไม่ต่ำกว่าสองคนน่ะ เนี่ย คุณดูหน้าไพ่สิ คุณเป็น The Sun น่ะ ไม่แปลกหรอก คือตัวคุณเป็นระดับตัวท็อปขนาดนี้ ฉะนั้นคนที่จะมาเป็นตัวจริงกับคุณมันก็ต้องโปรไฟล์ประมาณนี้ เอาเอาตรงๆเลยนะ ไพ่พวกคุณดูมันลิงก์กันนะคะ เอาจริงๆนะ คุณเป็น The Sun น่ะ คนคนนี้ก็เป็น Emperor อะ พลังงานมันเป็นไปได้นะคะว่า พลังงานมันสามารถเป็นได้ว่าพวกคุณเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ที่เหมือนกับว่าผ่านบททดสอบแล้วอะสุดท้ายมันจะต้องมาเป็นคู่ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย ดูนี่อันนี้ไพ่คุณ อันนี้ไพ่ของคนที่จะมาจริงจังกับคุณ คุณดูหน้าไพ่สิ หันหน้าเข้าหากัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกคุณอาจจะเกลียดกันแบบไม่อยากจะมองหน้ากันเลย แต่เมื่อเวลามันผ่านไป คือถ้าถ้าตัวจริงอะค่ะ มันจะต้องมาในเวลาที่มันถูก มันควร มันใช่ ถ้าเป็นตัวจริงของกันและกันนะ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ ข้างบนท่านจะเหวี่ยงออกไป ท่านจะจัดสรร ท่านจะแบบจับพวกคุณแยกกัน เหตุผลหนึ่งสองสาม อย่างที่บอกอะค่ะ พอวันเวลามันผ่านไป พอได้เรียนรู้ พอมีเรื่องของเวลาเข้ามา พออะไรต่างๆนานา มันกระจ่างชัดขึ้น ความจริงมันปรากฏอะถ้าคนที่ใช่มันก็ต้องวนกลับมา คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคู่สุดท้ายของคุณก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ค่อนข้างชัดเจน ไพ่มันก็ขึ้นอย่างนี้ด้วย พูดตามไพ่นะคะ ส่วนจะจริงกับชีวิตใครบ้างก็ อันนี้ต้องให้คุณไปวิเคราะห์ดูกับความเป็นจริงของชีวิตคุณ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์ มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกท่านแล้วก็ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ